วันนี้ก็ทำกิจกรรมออกกำลังกายโดยการเดิน
เช้าซ่ารวมตัวกันมาออกกำลังทดสอบร่างกาย
อ๋อเป็นกิจกรรมเดินมาตลาดปากบางกันนะครับ
จากที่ซ้อมกันทุกๆวันก็เปลี่ยนบรรยากาศ
คือเราจะเดินจากหน้าเขื่อนจากโรงหนังคู่รัก มาที่ตลาดปากบาง
กำหนดไว้ปีละครั้งเป็นการทดสอบแข็งแรงขนาดไหน
จะเป็นประเพณีประจำปี ปีละหนึ่งครั้งปีนี้เป็นครั้งที่3
โดยที่เราเดินหน้าเขื่อนมาจนถึงโรงเรียนเทคนิค เราก็ขึ้นสะพานข้าม แล้วเราก็จะเดินมาริมทาง เลาะริมแม่น้ำมาเรื่อยๆ ผ่านวัดศรีสาคร วัดกลางพรหมนคร เมื่อเช้าพอดีมันเย็นดีเพราะฝนมันตกปล่อยๆ
ตอนเช้าเจอฝนนิดหน่อยได้เห็นบรรยากาศริมทางสดชื่นดีแล้วก็ มีความสามัคคีกัน
แล้วก็มากินมาทานข้าวกัน ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวปากบางเนี่ยนะ
พอมาถึงแล้ว
ก็บางคนก็บ่นเหนื่อยบ้างอะไรบ้าง
ก็มันก็จะมีอาการ ล้าๆหน่อยแต่ก็ยังสู้ฮะ
สนุกสนานกันมาบางคนก็ถ่ายรูปกัน มาเรื่อยๆ สรุปก็คือวันนี้ ก็สนุกสนานกัน
ก็มีความสนุกสนานครับ
ปีหน้าถ้าทุกคนยังสุขภาพแข็งแรงก็อยากจะทดสอบกันปีละหนึ่งครั้ง ว่าใครเดินไหวเพราะว่ามันเป็นการเดินที่ไม่ต้องแข่งกับเวลาเดินเท่าที่เราเดินได้ระยะทางไม่ไกลมากพอสมควรและมีอาหารอร่อยรออยู่
1 2 3